สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ เวลา เก้านาฬิกาแปดนาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้พระภิกษุและคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้นายเสงี่ยมองค์เคลือบกรรมการวัดดอนมโนราตำบลดอนมโนราอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามนำพระครูสมุทรวัฒนาภรณ์เจ้าวาดวัดดอนมโนราและคณะและเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายชัยเดชเครือเปรมประธานชมรมครุพักแทนคุณแผ่นดินตำบลหัวเตยอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสิ่งของต่างๆโอกาสนี้พระภิกษุร่วมเฝ้าด้วย นางสมจิตทองจุนผู้ช่วยผู้อำนวยการธนาคารออมสินนำคณะผู้บริหารธนาคารออมสินและพนักงานธนาคารออมสินสาขาสวนจิตรลดาเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสลากออมสินและซองเงินอั่งเปาเนื่องในโอกาสวันตรุษจีนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อพระราชทานตามพระราชอัธยาศัยและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของที่ระลึกเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่วันเด็กและวันตรุษจีนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสัตวแพทย์ปราโมท ตาลวัฒน์นายกสัตวแพทยสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นำคณะกรรมการบริหารสัตวแพทยสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ส่วนหนึ่งจากการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางสาวนิตยาเชษฐโชติรสผู้สอบบัญชีบริษัท เค พี เอ็ม จี ภูมิชัยสอบบัญชีจำกัดนำนายเจริญผู้สำริดเลิศประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัท เค พี เอ็ม จี ประเทศไทยเมียนมาและลาวพร้อมคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินค่าตรวจสอบบัญชีโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษเภสัชกรอภิสิทธิ์ชัฒนานนท์ประธานมูลนิธิคุณแม่คุณภาพนำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ นางสาวสาลิสาหานพานิชผู้แทนกองทุนคุณพ่อสมชายโลหิตและครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อบำรุงสภากาชาดไทย
กุล กรรมการผู้จัดการบริษัท
นางบุญยนันท์พนาพิทักษ์กุลกรรมการผู้จัดการบริษัทพิทักษ์ปาล์มออยล์จำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายชวิตยงเห็นเจริญกรรมการผู้จัดการบริษัทชลิตอินดัสทรีจำกัดพร้อมครอบครัวยงเห็นเจริญเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อบำรุงสภากาชาดไทย
คือมีรสหวาน แต่มีรสเปรี้ยวน้อยกว่าเลมอน
นางสาวทันพิสาทิมผลประเสริฐผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายทันตแพทยสัมพันธ์และผู้ดูแลโครงการฟอร์ฟันสวยยิ้มใสบริษัทคอลเกตปาล์มโอลิฟประเทศไทยจำกัดนำคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่บริษัทผู้แทนกรมอนามัยคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและผู้บริหารโรงเรียนของนักเรียนที่ชนะเลิศการประกวดวาดภาพระบายสีฟอร์ฟันสวยยิ้มใสประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับประถมศึกษาอายุ หกถึงเก้า ปีชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผลิตภัณฑ์ของบริษัทเพื่อพระราชทานแก่โครงการตามพระราชดำริและกราบบังคมทูลรายงานผลการจัดการประกวดโอกาสนี้ผู้ชนะเลิศการประกวดร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย นายพิสิทธิ์ ลีอาธรรมนายกกิตติมศักดิ์สมาคมกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนำคณะผู้บริหารและคณะที่ปรึกษาสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลครั้งที่ ยี่สิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และการจัดการประกวดกองทุนสำรองเลี้ยงชีพดีเด่นครั้งที่ สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชิงถ้วยและโล่พระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยโอกาสนี้ผู้แทนที่ชนะเลิศการแข่งขันกอล์ฟการกุศลและผู้แทนกองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่ชนะเลิศการประกวดกองทุนร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย นางสาววิลาวัณย์ วณดุรงวันกรรมการและเหรัญญิกมูลนิธิชัยพัฒนานำคณะกรรมการและผู้บริหารสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนาในในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพลเอกเดชาเหมกระศรีนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นำนายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาคณะกรรมการบริหารและเจ้าหน้าที่สมาคมพร้อมคณะกรรมการจัดการแข่งขันจักรยานทางไกลนานาชาติ The Princess มหาจักรีสิรินธร Cup Tour of Thailand สองพันยี่สิบห้า เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสิ่งของต่างๆ รองศาสตราจารย์ธนัทคุณ มงคลอัศวรัตน์ นายกสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ คณะผู้บริหารสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และผู้สนับสนุนการจัดการประชุมวิชาการระดับนานาชาติ International Congress on Science, Technology and Technology Based Innovation ครั้งที่ ห้าสิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของที่ระลึก นักวิทยาศาสตร์อาวุโส นักวิทยาศาสตร์ดีเด่น นักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ นักเทคโนโลยีดีเด่น นักเทคโนโลยีรุ่นใหม่ ครูวิทยาศาสตร์ดีเด่น และผู้ชนะการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานโล่รางวัล และผู้สนับสนุนการจัดการประชุม เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานโล่ผู้สนับสนุนการจัดการประชุม เวลา สิบสี่นาฬิกาหกนาทีเสด็จออกณวังสระปทุมทรงเป็นประธานการประชุมสภาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาครั้งที่ สามสิบหก มีระเบียบวาระต่างๆอาทิ การพิจารณาเห็นชอบรายงานผลการดำเนินงานของคณะกรรมการธรรมาภิบาลและคุณธรรมจริยธรรมสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดารายงานผลการติดตามตรวจสอบและประมวลผลการปฏิบัติงานของสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายงานผลการดำเนินงานของคณะกรรมการตรวจสอบสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดารายงานการดำเนินการตามข้อบังคับว่าด้วยกองทุนสงเคราะห์นักเรียนนักศึกษาประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และรายงานโครงการความร่วมมือของสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดากับสถาบันการศึกษาในสาธารณรัฐสิงคโปร์และการต้อนรับเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศประจำประเทศไทยและคณะในโอกาสเดินทางมาเยือนสถาบันเป็นครั้งแรกโดยสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาเคยส่งทีมเชฟอาหารไทยของสถาบันไปจัดอบรมการทำอาหารไทยในโครงการ Let's Cook Thai Food ที่กรุงธากาสาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศซึ่งได้รับความสนใจอย่างมาก
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงลงพระนามและลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์กับศูนย์วิจัยโรคมะเร็งแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
ที่ศูนย์วิจัยโรคมะเร็งแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี หรือ ดี เค เอฟ ซี เมืองไฮเดลแบร์ก ศาสตราจารย์ดรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงฟังการบรรยายสรุปในการดำเนินงานและผลงานความร่วมมือ ระหว่างราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และศูนย์วิจัยโรคมะเร็งแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ทั้งในด้านการวิจัย การแพทย์ พัฒนาบุคลากร และนวัตกรรมที่ทันสมัย โดยดรเคนดราโครินามาสบรรยายเกี่ยวกับมะเร็งในเด็ก แม้ว่าส่วนใหญ่สามารถรักษาให้หายได้ แต่ยังคงมีอัตราการเสียชีวิตที่สูง จากการกลับมาเป็นซ้ำ และผลข้างเคียงระยะยาว จากการรักษาในปัจจุบัน มะเร็งในเด็กแตกต่างจากมะเร็งผู้ใหญ่ จึงจำเป็นต้องพัฒนาวิธีการวินิจฉัยและรักษาที่เหมาะสม การติดตามผลรักษาแบบเรียลไทม์ การตรวจหาการดื้อยาและการวินิจฉัยโรค เพื่อตอบสนองความต้องการเฉพาะของมะเร็งในเด็ก ทั้งนี้นักวิจัยได้ปรับปรุงกระบวนการในห้องปฏิบัติการให้เหมาะสม เพื่อให้สามารถตรวจพบการเปลี่ยนแปลงของจีโนม ที่เฉพาะเจาะจงกับเนื้องอก โดยได้ร่วมมือกับวิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสว่างควัฒนราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์มีการปรับปรุงเครื่องมือทางชีวสารสนเทศ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการวิเคราะห์ เน้นการนำเทคโนโลยี Liquid Biopsy มาประยุกต์ใช้ทางคลินิก เพื่อช่วยในการตรวจหามะเร็งตั้งแต่ระยะแรก การจำแนกประเภทของเนื้องอก และการทำนายการกลับมาเป็นซ้ำ ซึ่งจะมีส่วนสำคัญต่อการแพทย์เฉพาะทาง และผลลัพธ์ที่ดีขึ้นสำหรับผู้ป่วยมะเร็งในเด็ก ส่วนศาสตราจารย์ดรเมเนดิกต์ รอส บรรยายถึงการศึกษาทางชีวสารสนเทศประยุกต์ ในการวิเคราะห์ตัวอย่างเลือดในผู้ป่วยมะเร็ง ปัจจุบันมีการนำตัวอย่างเลือดของผู้ป่วยมะเร็ง เพื่อใช้หาความผิดปกติระดับ ดี เอ็น เอ ได้แก่การเปลี่ยนแปลงระดับเบส การรวมกันของยีน การเพิ่มหรือลดจำนวน และลักษณะเฉพาะของทีโลเมียร์ในเซลล์มะเร็ง ทั้งสองสถาบันได้ร่วมศึกษาพัฒนาวิธีการเชิงโมเลกุล และทางชีวสารสนเทศ เพื่อเพิ่มความไวต่อการตรวจจับ ดี เอ็น เอ ของมะเร็ง ด้วยการวิเคราะห์ ดี เอ็น เอ ขนาดเล็กในตัวอย่าง และพัฒนาวิธีคำนวณใหม่ เพื่อเพิ่มความไวต่อการตรวจจับ จากนั้นได้นำวิธีการดังกล่าวมาศึกษาในคลินิก เช่น ศึกษาวิวัฒนาการและพัฒนาการดื้อยาของมะเร็ง นอกจากนี้ ห้องปฏิบัติการยังได้ศึกษาการตรวจจับความผิดปกติของทีโลเมียร์ในมะเร็ง โดยใช้เทคนิค Digital Droplet Polymerase Chain Reaction หรือการทำปฏิกิริยาคัดลอก ดี เอ็น เอ โดยระบบดิจิตอล กับตัวอย่าง Liquid Biopsy หรือของเหลวในชิ้นเนื้อ ซึ่งกำลังอยู่ระหว่างการพัฒนาและได้นำเสนอเพื่อการจดเป็นสิทธิบัตรต่อไปในภายภาคหน้า ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์รัชตะรัชตะนาวิน รักษาการรองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ บรรยายถึงพระวิสัยทัศน์และพระปณิธานของศาสตราจารย์ดรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ในการจัดตั้งราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อเป็นศูนย์กลางการเรียนการสอน ผลิตบุคลากรทางการแพทย์ พยาบาล บุคลากรด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ และการสาธารณสุขในสาขาที่ขาดแคลน โดยมีโรงพยาบาลจุฬาภรณ์และวิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสว่างควัฒน์เป็นโรงเรียนแพทย์ลำดับที่ ยี่สิบสาม ของประเทศไทยที่ได้รับการรับรองตามเกณฑ์มาตรฐานสากลของ World Federation for Medical Education โดยสถาบันรับรองมาตรฐานการศึกษาแพทยศาสตร์และแพทยสภา มีการจัดการเรียนการสอนประกอบด้วยคณะแพทยศาสตร์ศรีสว่างควัฒน์คณะพยาบาลศาสตร์อัครราชกุมารีคณะเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์สุขภาพและคณะวิทยาศาสตร์รวมทั้งจัดการศึกษาระดับหลังปริญญาเพื่อผลิตผู้เชี่ยวชาญสาขาต่างๆด้านดร.ปิติทัศน์ บุรณโชตินักเรียนทุนพระราชทานที่จบการศึกษาระดับปริญญาเอกที่ศูนย์วิจัยโรคมะเร็งแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี
First of all, I
ปัจจุบันเป็นอาจารย์ประจำวิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสว่างควัฒน์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์บรรยายเกี่ยวกับการทำงานวิจัยกับกลุ่มชีวสารสนเทศประยุกต์ของศาสตราจารย์ดรเมเดดิก บรอส นอกจากนี้ยังมีดรพสิทธิ์จารุทัศนางกูลซึ่งได้เข้าศึกษาระดับหลังปริญญาเอกโดยทุนพระราชทานเข้าร่วมงานกับกลุ่มวิจัยแบบจำลองผู้ป่วยด้วยคอมพิวเตอร์ ของดรคริสติน่าคริสเตอร์ทั้งนี้ทั้งสองสถาบันยังมีความร่วมมือด้านการเรียนการสอนในหลักสูตรระดับปริญญาโทและปริญญาเอกฟิสิกส์การแพทย์และวิศวกรรมการแพทย์ จากนั้นศาสตราจารย์ดรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงลงพระนามและลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์กับศูนย์วิจัยโรคมะเร็งแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี หรือ ดี เค เอฟ ซี เป็นครั้งที่สองซึ่งเป็นการขยายความร่วมมือต่อไปอีกห้าปีทางด้านการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และข้อมูลการศึกษาวิจัยวิชาการและการพัฒนาการศึกษาในหลักสูตรต่างๆการแลกเปลี่ยนอาจารย์และนักศึกษาการส่งนักศึกษาเข้าศึกษาในระดับปริญญาและบัณฑิตศึกษาเพื่อพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์ที่มีความเป็นเลิศมีความรู้และทักษะทางด้านการวิจัยนวัตกรรมการถ่ายทอดเทคโนโลยีที่ทันสมัยทางด้านโรคมะเร็งควบคู่กับศาสตร์ด้านอื่นๆที่เป็นประโยชน์ต่อการประกอบวิชาชีพแพทย์ที่สามารถนำไปประยุกต์ในการดูแลรักษาผู้ป่วยอย่างทั่วถึงทั้งยังพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์ที่มีความสำคัญและตอบสนองต่อความต้องการของประเทศชาติและภูมิภาคอย่างยั่งยืน โอกาสนี้พระราชทานของที่ระลึกแก่ศาสตราจารย์ดรมิเชล เบอร์มันประธานและผู้อำนวยการฝ่ายวิทยาศาสตร์ศูนย์วิจัยโรคมะเร็งแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี พร้อมกับทรงฉายพระรูปกับคณาจารย์ของศูนย์วิจัยโรคมะเร็งแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีและราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานดอกไม้ตะกร้าสิ่งของและพวงมาลาแก่เจ้าหน้าที่ซึ่งได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจากเหตุการณ์ความไม่สงบ ที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่จ่าสิบเอกคันชิตสนอกันอาสาสมัครทหารพรานสหารียูเปาะนาอาสาสมัครทหารพรานอดิศักดิ์หนูเนตรและอาสาสมัครทหารพรานอัมมันดืรโพเจ้าหน้าที่ชุดรักษาความปลอดภัยเส้นทางกองร้อยทหารพรานที่ สี่ห้าหนึ่งหนึ่ง ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดขณะลาดตระเวนรักษาความปลอดภัยให้กับชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนที่เข้าร่วมกิจกรรมอบรมสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชนในการป้องกันอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืนเหตุเกิดบริเวณศาลาปฏิบัติธรรมบ้านจุฬาภรณ์พัฒนาห้าอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมา ส่วนโรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาส่งพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่อาสาสมัครทหารพรานมะรือซูมะดีเยาะและอาสาสมัครทหารพรานสอนนรินทร์นันทจันทร์ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์เดียวกัน และที่อาคารชาปนสถานเทศบาลนครยะลาอำเภอเมืองจังหวัดยะลาส่งพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ในอำนาจชูทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพอาสาสมัครทหารพรานบุญชูนาคพันธ์ซึ่งได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตในเวลาต่อมาจากเหตุการณ์เดียวกัน โอกาสนี้พระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้เชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประธานวางที่หน้าหีบศพ ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานน้ำหลวงอาบศพและพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษอย่างความปลื้มปิติอย่างหาที่สุดมิได้
องคมนตรีไปติดตามการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดตาก ที่โครงการอนุรักษ์สภาพป่าแม่ตื่นอันเนื่องมาจากพระราชดำริซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่ตื่นอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากนายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือพร้อมคณะเชิญสิ่งของพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ราษฎรและผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ประกอบด้วยเสื้อกันหนาวเด็กจำนวนแปดสิบตัวและถุงอุปโภคบริโภคจำนวนหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดถุงโครงการอนุรักษ์สภาพป่าแม่ตื่นมีพื้นที่ดำเนินการตามโครงการกว่า เจ็ดแสน ไร่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบสี่ เพื่อฟื้นฟูและอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ ซึ่งเป็นแหล่งต้นน้ำลำธารที่สำคัญของเขื่อนภูมิพล ให้มีความอุดมสมบูรณ์ ลดการลักลอบตัดไม้ทำลายป่า ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ให้เกิดการพัฒนาเพิ่มคุณค่าของทรัพยากรในพื้นที่ ให้คนอยู่กับป่าอย่างยั่งยืน ประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวไทยภูเขาเผ่าปกาเกยอ ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ปัจจุบันพื้นที่บุกรุกลดลง สภาพป่าต้นน้ำลำธารได้รับการฟื้นฟูให้กลับฟื้นคืนความสมบูรณ์ ในตอนบ่ายไปติดตามการดำเนินงานโครงการปรับปรุงโรงสูบน้ำหน่วยที่ สาม อันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอบ้านตาก ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อช่วยเหลือราษฎรที่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรมชลประทานดำเนินงานรื้อถอนโรงสูบน้ำเดิม และก่อสร้างอาคารโรงสูบน้ำคอนกรีตเสริมเหล็ก ติดตั้งเครื่องสูบน้ำชนิดหอยโข่ง ขับด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า สาม เครื่อง แล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สามารถส่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคแก่ราษฎรบ้านแม่ยะหมู่ที่ เจ็ด ตำบลเกาะตะเภาจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด ครัวเรือน รวมทั้งส่งน้ำให้พื้นที่การเกษตรของราษฎรในฤดูฝนประมาณ แปดพันห้าร้อย ไร่ และหน้าแล้งประมาณ ห้าพัน ไร่
องคมนตรีติดตามการดำเนินงานของกิจการน้ำพุร้อนสันกำแพงอำเภอแม่ออนตามพระราชดำริจังหวัดเชียงใหม่เพื่อให้เป็นต้นแบบน้ำพุร้อนในประเทศไทย พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการบริหารจัดการกิจการน้ำพุร้อนสันกำแพงอำเภอแม่ออนตามพระราชดำริจังหวัดเชียงใหม่ขับเคลื่อนการพัฒนาเพื่อให้เป็นต้นแบบน้ำพุร้อนในประเทศไทยขณะนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกำลังดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการเร่งรัดสนับสนุนให้เป็นต้นแบบน้ำพุร้อนที่มีความยั่งยืนโดยจัดงานสันกำแพงออนเซ็นเฟสติวัลครั้งที่หนึ่งระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก มกราคมนี้เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเชิญอินฟลูเอนเซอร์ที่มีชื่อเสียงมาถ่ายภาพเพื่อประชาสัมพันธ์ให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นและในช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้ททท.จะจัดงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยจึงเป็นโอกาสดีที่จะได้ร่วมกิจกรรมส่งเสริมการขายรวมถึงการประชาสัมพันธ์ผ่านเพจ Facebook นอกจากนี้จะมีการหารือร่วมกับคณะกรรมการในการจัดงานวิจิตรศิลป์สันกำแพงในครั้งต่อไปเพื่อให้มีความน่าสนใจมากขึ้น โอกาสนี้ยังได้ลงพื้นที่ไปติดตามความคืบหน้าการพัฒนาขุดลอกอ่างเก็บน้ำห้วยแม่อ่อนซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการปรับปรุงสภาพอ่างเก็บน้ำที่อยู่ในสภาพตื้นเขินให้สามารถรองรับการเพิ่มปริมาณการกักเก็บน้ำให้ได้ หกหมื่น ลูกบาศก์เมตรเพื่อให้เพียงพอต่อการอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรของประชาชนในเขตอำเภอแม่อ่อน
ขอเชิญชม